ว้าว นักวิทยาศาสตร์เคลื่อนย้ายควอนตัมสำเร็จแล้ว และคุณคงกำลังคิดว่าในอนาคต คุณอาจว้าไปอยู่บนชายหาดในมาลดีฟได้ภายในครึ่งวินาที จากหมู่บ้านหิมะในฟินแลนด์โดยตรง ลองนึกดูว่าคุณจะประหยัดค่าเครื่องบินได้มากแค่ไหน แต่หยุดเลย หยุด อย่าคิดไปไกลขนาดนั้น นักวิทยาศาสตร์แค่สามารถถ่ายโอนข้อมูลควอนตัมชิ้นหนึ่ง จากคอมพิวเตอร์ควอนตัมเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้เท่านั้น และพวกมันอยู่ห่างกันสองเมตร แต่ข้อมูลชิ้นนั้นกลับเคลื่อนที่เหมือนไม่มีระยะห่างเลย ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น ในการทำสิ่งนี้ เราจะใช้คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล สมองของคุณ นักวิทยาศาสตร์ที่ออกซ์ฟอร์ดได้เรียนรู้วิธีเทเลพอร์ตข้อมูลควอนตัม ข้อมูลทั่วไปประกอบด้วยบิต แต่ข้อมูลควอนตัมประกอบด้วยคิวบิต และมีความแตกต่างกัน ลองนึกภาพสวิตช์อันเล็กๆ เมื่อปิดสวิตช์มันหมายความว่าศูนย์ เมื่อเปิดสวิตช์มันหมายความว่าหนึ่ง และคอมพิวเตอร์ธรรมดาก็ทำงานกับข้อมูลเหล่านี้ คิวบิตแทนค่าทั้งศูนย์และหนึ่งในเวลาเดียวกัน นั่นคือจนกว่าคุณจะมองสวิตช์คุณจะไม่รู้ว่ามันปิดอยู่หรือไม่ ซึ่งหมายความว่ามันอยู่ในสถานะที่ซ้อนทับ และเมื่อมองสวิตช์เท่านั้น ที่มันจะอยู่ในตำแหน่งหนึ่งหรือศูนย์ คอมพิวเตอร์ควอนตัมจึงทำงานกับคิวบิตที่แสดงสถานะซ้อนทับ จนกว่าคุณจะวัดค่าคิวบิต มันจะอยู่ในตำแหน่งทั้งหมดพร้อมกัน แต่หลังจากวัดค่าแล้วมันจะแสดงศูนย์หรือหนึ่ง คุณสมบัติพิเศษนี้ช่วยให้คอมพิวเตอร์ควอนตัมทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ ในโลกควอนตัม ถ้าคุณสอบ คุณจะไม่เขียนทีละอย่าง แต่จะเขียนทั้งหมดพร้อมกัน นี่คือสิ่งแรกที่ต้องจำไว้เพื่อทำความเข้าใจการเคลื่อนย้ายข้อมูลด้วยควอนตัม อย่างที่สองคือการผูกพันกัน นักวิทยาศาสตร์นำสองอนุภาคมาผูกพันกัน ซึ่งหมายความว่าอนุภาคทั้งสองเชื่อมต่อกัน ถ้ามีการกระทำบางอย่างเกิดขึ้นกับอนุภาคหนึ่ง การกระทำเดียวกันก็จะเกิดขึ้นทันทีกับอีกอนุภาคหนึ่ง ลองนึกภาพว่าคุณมีปากกาสองด้าม ด้ามหนึ่งเป็นสีน้ำเงิน อีกด้ามเป็นสีแดง คุณใส่ปากกาแต่ละด้ามลงในกล่องแยกกัน คุณไม่รู้ว่ากล่องไหนมีปากกาสีแดงหรือสีน้ำเงิน เพราะมองไม่เห็นใต้ฝา ปากกาในกล่องใดกล่องหนึ่งสามารถเป็นได้ทั้งสีแดงและสีน้ำเงิน เหมือนแมวของเชอร์ดิงเงอร์ จากนั้นคุณหยิบกล่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนำไปที่ป่าอเมซอน และคุณส่งกล่องที่สองไปยังยอดเขาเอเวอเรสต์ ทันทีที่คุณเปิดกล่องในป่า และเห็นปากกาสีน้ำเงิน คุณจะรู้ได้ทันทีว่าปากกาบนยอดเขาเอเวอเรสต์เป็นสีแดง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอนุภาคที่ผูกพันกัน ตัวอย่างเช่น ถ้าอนุภาคหนึ่งที่ปลายด้านหนึ่งของกาแล็กซี่เปลี่ยนเป็นสีแดง อนุภาคคู่ที่ปลายอีกด้านของกาแล็กซี่ก็จะตอบสนองต่อสิ่งนี้ทันที และเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เหมือนไม่มีระยะห่างเลย อนุภาคคู่เหล่านี้รับรู้ซึ่งกันและกันและตอบสนองทันที การถ่ายโอนสถานะควอนตัมจากอนุภาคหนึ่งไปยังอีกอนุภาคหนึ่งนี้ เรียกว่าการเคลื่อนย้ายควอนตัม แต่นักวิทยาศาสตร์รู้เรื่องนี้มานานแล้ว และตอนนี้พวกเขาค้นพบอะไรใหม่บ้าง พวกเขาใช้การเคลื่อนย้ายด้วยควอนตัมเพื่อควบคุมซูเปอร์คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ทั่วไปใช้สายเคเบิล Wi-Fi ไร้สาย และเครือข่ายท้องถิ่นในการสื่อสารกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลจะถูกถ่ายโอนจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งด้วยความเร็วสูงมาก แต่นี่ไม่ใช่การเทเลพอร์ต ข้อมูลแต่ละบิตที่ส่งออกไปจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่แตกต่างกัน แต่ตอนนี้ด้วยอุปกรณ์ควอนตัมนี้ นักวิทยาศาสตร์เทเลพอร์ตข้อมูลนี้แทนที่จะส่งมันออกไปได้ ปัจจุบัน คอมพิวเตอร์ควอนตัมมีความเปราะบางและหนักมาก การเคลื่อนไหวแปลกๆอาจทำให้มันพังได้ แต่ด้วยการเทเลพอร์ตด้วยควอนตัม พวกมันรวมเข้าด้วยกันเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังได้ แม้ส่วนประกอบต่างๆจะอยู่ห่างกันก็ตาม จนถึงปัจจุบัน ระยะทางนี้อยู่ที่ สอง เมตร แต่นักวิทยาศาสตร์ยังทำการทดลองต่อไป โอเค เราเข้าใจแล้ว อนุภาคสองตัวมีปฏิกิริยาต่อกันเหมือนระยะทางไม่มีอยู่จริง แต่สิ่งที่เทเลพอร์ตในคอมพิวเตอร์คืออะไรกันแน่ เหมือนเราจะต้องปวดหัวอีกนิดนึงนะ ดังนั้น อนุภาคจึงอยู่ในสถานะที่ซ้อนทับกัน นั่นคือมันสามารถอยู่ในสถานะต่างๆได้พร้อมกันจนกว่าคุณจะมองมัน เหมือนกล่องที่มีปากกาบนยอดเขาเอเวอเรสต์นั่นแหละ และนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทำ ลองนึกภาพว่าคุณมีอนุภาคแสง โฟตอน A นี่คือโฟตอนที่คุณต้องการเทเลพอร์ต คุณยังมีโฟตอน B และ C ซึ่งผูกพันกันอยู่แล้ว โฟตอน B อยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องแรก โฟตอน C อยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องที่สอง คุณจำได้ว่าโฟตอนมีปฏิกิริยาต่อกัน นั่นคือถ้าคุณวัดค่าและดูโฟตอนหนึ่ง โฟตอนที่สองจะรู้สึกได้ทันทีและสร้างรูปร่างที่เหมาะสม คุณไม่ได้มองมันอยู่ตอนนี้ แค่จำข้อเท็จจริงนี้ไว้ก็พอ จากนั้นคุณนำโฟตอน A และ B มาทำให้มีปฏิสัมพันธ์กัน คุณวัดปฏิสัมพันธ์นี้โดยใช้อุปกรณ์พิเศษ หลังจากนั้นคุณมองโฟตอน A และมันสูญเสียการซ้อนทับ คุณสมบัติมหัศจรรย์ของอนุภาคหายไป จากนั้นคุณส่งข้อมูลเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ของโฟตอน A และ B ไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง โฟตอน C อ่านข้อมูลนี้ และอยู่ในรูปของโฟตอน A โฟตอน A ดั้งเดิมหายไป และโฟตอน C กลายเป็นโฟตอน A โอเค แต่นักวิทยาศาสตร์ทำให้อนุภาคผูกพันกันได้ยังไง แล้วการทำให้โฟตอน A มีปฏิสัมพันธ์กับโฟตอน B หมายความว่ายังไง พวกเขาใช้ผลึกพิเศษและเทคโนโลยีที่ซับซ้อน เพื่อทำให้อนุภาคผูกพันกัน มีการใช้สิ่งของทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างโฟตอน A และ B เช่นกัน ตอนนี้มาดูตัวอย่างง่ายๆกัน มาดูบทสรุป นี่คือขั้นตอนคร่าวๆที่เกิดขึ้น โฟตอน A คือสิ่งที่เราต้องการจะเทเลพอร์ต โฟตอน B และ C ถูกผูกพันกันไว้ล่วงหน้า พวกมันเหมือนเป็นฝาแฝด A และ B มีปฏิสัมพันธ์กัน เราอ่านที่ A ข้อมูลนี้จะถูกส่งไปยัง C C กลายเป็นก๊อปปี้ของ A และ A หายไป ในปี สองพันสอง นักวิทยาศาสตร์ teleport ลำแสงเลเซอร์ด้วยวิธีนี้ได้ ในปี สองพันหก พวกเขา teleport ข้อมูลจากเลเซอร์เข้าไปในกลุ่มอะตอม อย่าถามนะ มันยากอยู่แล้ว ในปี สองพันสิบสอง พวกเขา teleport โฟตอนจากปลายอีกด้านหนึ่งของเมืองไปยังอีกด้านหนึ่ง และตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ teleport สถานะควอนตัมของคิวบิตระหว่างคอมพิวเตอร์สองเครื่องได้แล้ว ถ้าเทคโนโลยีนี้พัฒนาต่อไป นักวิทยาศาสตร์จะเปลี่ยนชิ้นส่วนในคอมพิวเตอร์ได้โดยไม่ต้องถอดแยกชิ้นส่วน ตัวอย่างเช่น มีบางอย่างเสียหายในโปรเซสเซอร์ภายในคอมพิวเตอร์ควอนตัม คุณไม่ต้องแกะคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ถอดโปรเซสเซอร์ออก แล้วใส่โปรเซสเซอร์ใหม่เข้าไป และประกอบชิ้นส่วนกลับเข้าที่ ด้วยเทคโนโลยีการเคลื่อนย้ายด้วยควอนตัม โปรเซสเซอร์จะสามารถเปลี่ยนจากในคอมพิวเตอร์ได้ทันที โอเค ฟังดูซับซ้อนทีเดียว แต่คำถามหลักคือ มนุษย์จะ teleport ได้ไหม มันก็มีปัญหาอยู่ มนุษย์มีความซับซ้อนมากกว่าอนุภาคหนึ่งชิ้นมาก เพราะมนุษย์แต่ละคนประกอบด้วยอนุภาคนับล้านล้านชิ้น นอกจากนี้ โมเดลการ teleport ควอนตัมของมนุษย์จะมีลักษณะดังนี้ ทุกอนุภาคภายในทุกอะตอมภายในโมเลกุลของร่างกายคุณ ถูกวัดค่าที่เทือกเขาเอลฟ์ จากนั้นข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งไปยังพีระมิดแห่งกีซ่า และจากข้อมูลนี้ ร่างก๊อปปี้ของคุณจะปรากฏขึ้น แล้วร่างของคุณในเทือกเขาเอลฟ์ถูกทำลาย ในทางสายตา นี่คือการ teleport คุณหายตัวไปในที่หนึ่ง แล้วร่างก๊อปปี้ที่เหมือนกันของคุณก็ไปปรากฏในอีกที่หนึ่ง แต่ช่วงเวลานี้ที่ตัวตนดั้งเดิมของคุณถูกทำลายไป มันน่ากลัวอยู่ไม่น้อยใช่ไหมล่ะ ความทรงจำของเรา ปฏิกิริยาของเราต่อเหตุการณ์บางอย่าง รูปแบบความคิด ความรู้สึก และประสบการณ์ของเรา ทั้งหมดนี้อยู่ในอนุภาคย่อยของอะตอมหรือไม่ ถ้าเรามองตัวเองผ่านโลกควอนตัม เราจะเห็นแค่ร่างกายหยาบหรือเปล่า แล้วจิตวิญญาณของเราล่ะ เป็นไปได้ไหมที่จะเชื่อมโยงมันเข้ากับโลกอนุภาค หรือว่ามันจะต่างออกไป ในกรณีนี้ การ teleport โดยการทำลาย และนำก๊อปปี้ไปไว้อีกที่หนึ่งจะไม่ได้ผล ใช่ คุณ teleport ไปยังที่อื่นได้ แต่นั่นจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือเปล่า แล้วใครจะรับประกันว่าหลังจาก teleport แล้ว ส่วนหนึ่งของคุณจะไม่หายไปไหน แล้วถ้าคุณสูญเสียส่วนหนึ่งของตัวเองไปอีกครั้ง ระหว่างการ teleport ครั้งต่อไปล่ะ ผมว่ารถไฟและเครื่องบินดูปลอดภัยมากกว่าเยอะเลยตอนนี้